ท่านต้องรับผิดนะครับ นะฮะอย่าลืมนะฮะมันเคยมีกรณีฟ้องอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมาแล้วนะฮะความเสียหายพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าท่านโกหกแล้วตัวเลขมันออกมาเนี่ยมันท่านโกหกเนี่ยมันมีหลักฐานนะฮะ เวลามันท่านทำรายงานทำตัวเลขออกมาแถลงเนี่ยมีหลักฐานชัดๆนะฮะว่าท่านโกหกท่านโดนนะครับเพราะฉะนั้นขอความกรุณานะฮะว่าถ้าท่านเห็นแก่อนาคตลูกหลานของตัวท่านเองนะฮะ ท่านก็ระวังเอาไว้ก็แล้วกันเวลาท่านโกหกมันจับโกหกง่ายมากฮะตัวเลขนี้ง่ายจริงๆครับ เรื่องทางออก คือระยะสั้นเวลานี้เรารู้แล้วว่ายังไงยังไงเราก็ขายข้าวขาดทุน และข้าวขาวเนี่ยขาดทุนแน่ๆนะฮะ อย่างที่ คุณเดชาพยายามเสนอนะผมก็คิดว่าเป็นเรื่องเป็นทางออก ช่วงหนึ่ง ทางออกอีกทางหนึ่งก็คือเรื่องการช่วยเหลือเรื่องปัจจัยการผลิตของเกษตรกรเรื่องที่ดินเรื่องอะไรต่างๆนั่นคือเป็นทางออกนะฮะแต่ว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือว่าคือมันต้องเลิกอ่ะโครงการนี้ถ้าไม่เลิกเนี่ยมันไปไม่รอดนะฮะ ทางออกอีกทางหนึ่ง ก็คือเราจะไปสู่ข้าวคุณภาพถ้าเราไม่เลิกโครงการนี้เราไม่มีทางที่จะเข็นข้าวไทยไปสู่คุณภาพข้าวได้ ไปสู่ภาพข้าวที่มีคุณภาพได้ยังไงยังไงชาวนาก็ไม่สนใจเพราะเวลานี้ชาวนาวิ่งเต้น เจ้าหน้าที่ที่ทำโครงการเรื่องพวกนี้เวลาออกต่างจังหวัดชาวนาก็จะถามเลยบอกว่าขอพันธุ์ข้าวอายุสั้นได้ไหม ทุกคนขอพันธุ์ข้าวอายุสั้นๆ75วันเพราะว่าถ้าได้75วันเนี่ยมันได้ปีละ3รอบ
การเมืองก็คงมีประโยชน์ในส่วนนี้ด้วยนะครับก็ เป็นอะไรที่ ต้องยอมรับว่าเหนื่อยนะที่ผู้ประกอบการข้าวในปัจจุบันเนี่ยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของผู้ส่งออกเองนะครับโรงสีอาจจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เพราะว่า ท่านได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับ sector สุดท้ายที่เกี่ยวกับเรื่องของ ข้าวเนี่ยก็คือปลายน้ำนี่ นะครับก็มีปัญหาพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเวลารัฐบาลตอนนี้เนี่ย ข้าวเก็บไว้มากแล้วก็ระบายไม่ออกเนี่ยนะก็เป็นประเด็นที่คิดว่า หนักหนาสาหัสนะครับสำหรับทั้งประเทศชาติด้วยแล้วก็ใน ตลาดโลกเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าปีหน้าเนี่ยก็อย่าหวังในราคาจะขึ้นไม่มีทางนะครับก็คือสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็สวนทางกับไอ้ความตั้งใจถ้าเป็นความตั้งใจจริงๆของรัฐบาลว่าต้องการให้ราคาตลาดโลกขึ้น นะครับแต่ว่า ยังไงก็ตามเนี่ยท่านก็ต้องระบายออกมา ในส่วนหนึ่งระบายออกมาก็คือเพิ่ม supply ในตลาด ตลาดมันก็ไม่ขึ้น นะครับครับขอบคุณครับ
ไม่จริงนะสิมันมุสาเนี่ย คือถ้าพูดเป็นธรรมะเนี่ย ไอการมุสาเนี่ยมันผิดศีล รัฐบาลเนี่ยมามุสาล่ะมันไว้ลายทำไมอ่ะ ไม่ใช่ภาษาไทยนะไว้ลาย <laughs> ไว้ลายภาษาไทยมันดีมันโกหกสีขาวมันโกหกทำไม รู้ว่าโกหกอย่าไปโกหกครับ แล้วรัฐบาลก็ยิ่งโกหกไม่ได้ไอ้โกหกแบบเรื่องใหญ่ๆแบบหมอบุญว่าโกหกเรื่อง การส่งออกอะไรเนี่ยโกหกแบบนั้นมันยังโกหกได้ไอ้เล็กน้อยมันทำไมโกหกไม่ได้ เพราะฉะนั้น พูดความจริงนะครับ แล้วก็มาฟังคนอื่นเขาบ้าง แล้วก็ลองมาตรการที่คนเสนอบ้าง แล้วแบบนี้จะแก้ปัญหาได้ไม่ใช่ว่าดีแล้วอะไรก็ดีแล้วฟังก็ไม่ฟังอะไรก็ไม่ฟัง มันไม่ใช่เงินคุณนี่ครับมันเงินภาษีเรา แล้วไม่ใช่ชาติคุณคนเดียวของเราด้วยถ้าชาติมันพังแล้วเราผมไปอยู่ที่ไหนอ่ะผมไม่มีบ้านเมืองนอกเหมือนพวกคุณนี่เห็นไหมผมลำบากกว่าพวกคุณตั้งเยอะ แล้วทำไมคุณไม่ฟังเลยเราเสนอมาตรการที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาททำไมคุณไม่ทำ แล้วแต่ก่อนก็ทำมาแล้วภาษีก็เก็บมาแล้วคุณไปเลิกมันเอง แต่ก่อนไม่โฆษณา คุณก็ปล่อยมันโฆษณาจนบ้าเลือดแล้วตัวเลขของโลกเนี่ยคุณเป็นอันดับ4อันดับ5เนี่ยคุณภูมิใจเหรอไอ้การใช้สารเคมีมากเป็นลำดับ 4-5 ของโลกเนี่ยแล้วประเทศคุณเล็กนิดเดียวเนี่ย แล้วคุณจะไปสู้ใครก็ได้ปี58เนี่ยคุณตอบได้ไหมว่าปี58จะสู้ประเทศไหนได้บ้างรอบๆเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณไม่มีคำตอบอะไรเลย มันอยากจะเรียกร้องว่า ออกมาพูดกันได้ไหมว่าแต่ละเรื่องที่เราถามเนี่ยคุณตอบจริงๆได้ไหมแล้วตอบว่าทำไมไม่ทำอย่างที่เราเสนอบ้างล่ะ ไม่ต้องเป็นนโยบายก็ลองดูก็ได้แล้วคุณทำไมไม่ลอง แล้วลองไม่ดีก็เลิกได้ไอ้นี่ลองแล้วไม่ดีมันยังไม่เลิกเลยจำนำข้าวเนี่ย แต่ที่ไม่ดีดีๆเนี่ยยังไม่ลองเลย เพราะฉะนั้นเรียกร้องแค่นี้นะฮะว่า ให้มีธรรมะหน่อย อย่ามุสามากนักนะครับ และอย่าเห็นแก่ประโยชน์ของส่วนตนกับของบริษัทมากนัก เห็นแก่ชาติกับชาวนาบ้างเห็นจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเห็นโดยประชานิยม แล้วมาลองของดีๆกันบ้างไอ้ของไม่ดีเนี่ยลองแล้วต้องยอมรับว่าไม่ดีก็ต้องเลิกนะครับเราให้ลองได้แต่คุณต้องเลิกนะถ้าไม่ดี ไอ้ของดีๆเนี่ยคุณต้องลองบ้างถ้าดีคุณขยายไป ผมขอแค่นี้คงไม่มากเกินไปครับครับ
คนบริหารประเทศเนี่ย ความรับผิดชอบ ต่อความมั่นคงของประเทศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญยิ่งยวดนะฮะ ไม่ต้องมาเคลียร์อะไรกับผม เพียงแต่รับเอาไปคิดเท่านั้นเองนะฮะถ้าคิดไม่ออกเดี๋ยวก็หาช่วย คงมีคนช่วยคิดออกนะคนในนั้นก็ดูฉลาดเยอะมีฉลาดอยู่หลายคน นะ ก็ไม่ได้มาเคลียร์กับผมแน่นะผมก็อยู่ของผมไม่ได้เกี่ยวเลยครับนะครับ ขนาดดร.วีรพงศ์ก็อยู่ข้างในก็ยังออกมาไม่เห็นด้วยแล้วจะมาเคลียร์อะไรกับผม
อาจารย์นิพนธ์จ่อไมค์ นิดเดียว